เบิดหน่วยเลยเด้หัวใจ ที่ยกให้อ้ายไปคันไปยอง บ่สนคำไผดึงจอง ตับเดียวเลยน้อง คือฮักเป็นฮัก เลขผัดมาออกต่อกับอ้ายมีคนใหม่แบบบ่งึดกันคัก อ้ายแค่มาตั๋วให้ฮัก ได้ใจแล้วอ้ายก็แซวหนี หงายท้องปะงางปานผู้กองนานหมอลำ
สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องสิมาเว้าเรื่องราวของ บอสโจนะคะพี่น้อง ว่าเรื่องเล่าอีหลาน้อยกับพ่อนี่ล่ะคือเก่านะคะพี่น้อง นะคะเว้าเรื่องเล่าที่บอกว่าวันที่24นี้นะคะพี่น้องอีหลาน้อยสิได้ ไปพบพ้อกันกับ นักเรียนรุ่นใหม่นะคะของ JO2 นะคะพี่น้องก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้อง และก็FC อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งพ่อโจ FC เพชรแสงตะวัน ABJ นะคะพี่น้อง สำหรับแอดเพนนะคะพี่น้อง ได้มีการสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ได้มีการจองที่นั่งไปเรียนแล้วพี่น้องอ่อนซ้อนหลายดีใจคักนะคะพี่น้อง พอบอสโจประกาศเท่านั้นละผู้นั้นก็จองผู้นี้ก็จองฮือสิบ่ทันตัวนี้ว่าซั่นยางฝ่าวเลยพี่น้องนะคะแค่2 มื้อได้ยินว่าเป็นร้อยนะคะพี่น้อง เอา วันที่24บอสโจเพิ่นได้ปักหมุดไว้อีกแล้วพี่น้องวันที่24สิงหานี่ ความในใจที่ผมมี9 ปีที่ผ่านมาผมจะเล่าสู่ท่านฟัง บอสโจว่า หมดเปลือกเลยว่าซั่น กับการเรียนรู้โซเชียลครั้งที่2เพิ่นบอกว่ามีประสบการณ์แล้วเด้ครั้งที่1ผ่านไปครั้งที่2มีประสบการณ์อาจจะได้อีหยังหลายกว่าครั้งที่1บุญแล้วอ่อนซ้อนยัง สนใจ อะไรล่ะคะหมดเปลือกเลยกับการเรียนรู้โซเชียลครั้งที่2นะคะ JO2 นะคะหรือโจ2นะคะอีลาน้อยบอกว่าเจโจ สนใจทักหลังไมค์ด่วนๆนะคะพี่น้องนั่นดิเห็นบ่ นี่คือโอกาสเด้อพี่น้องเด้อ นะคะบอสโจเองนะคะพี่น้องเพิ่น ได้โพสต์ภาพลงภาพประกาศไว้อย่างสวยงามนะคะพี่น้องสร้างงานสร้างเงินนะคะพี่น้อง จากมือถือเครื่องเดียวหลักสูตร beginner หมายถึง begin แปลว่าเริ่มต้นประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะ กับบอสโจครั้งที่2นะคะพี่น้องสนใจติดต่อได้นะคะ เวลาเรียนนะคะพี่น้องก็คืออยู่ที่เวลาเดี๋ยว9 โมงฮอด5 โมงแลง จัดไปจัดหนักจัดเต็ม หาก่อนน่ะเริ่ม4 โมงเลิก3 ทุ่มเด้อพี่น้อง คาดการณ์ว่าน่าจะนะคะพี่น้องน่าจะใกล้เคียงกันประมาณนั้น แต่บอกว่าเราอาจจะมีประสบการณ์ก็คงจะเป็นการ เฮ็ดให้มันกระชับขึ้นนะคะพี่น้องก็บ่ว่ากันนะคะพี่น้องอันนี้คือในเรื่องเล่าของ การที่สิได้ไปเรียนนะคะ แอดเพ่นว่าเรื่องเล่าของการไปเรียนนี่ มันบ่ทอได้นามสกุลเด้อพี่น้องอย่างน้อยๆเราจะได้นามสกุลห้อยท้ายนะพี่น้อง เดี๋ยวต่อไปช่องของแอดเพ่นก็สิเป็นเพชรแสงตะวัน ABJ แม่นบ่ก็สิมี Jo2 Official บ่รู้ว่าสิได้ตัดอีหยังออกบ่นะคะ FC บอกว่าปาดปาดปาดว่าซั่น ซื้อตัดซื้อช่องแม่ก็จำยากเพราะแห้งแล้วว่าซั่นยาวก็ยาวจะไปเติมอะไรนะ Jo2 Official อีกสิบ่ยาวปัดพาเวทพุติว่าซั่น อ่อนซ่อนหลาย FC ก็เลย นะคะเอาสุดแท้แต่สิว่านะคะอยู่ที่บอสโจนะคะพี่น้อง เพิ่นสิตั้งชื่อให้แบบไหนยังไงก็ค่อยว่ากันนะคะพี่น้องเดี๋ยวสิมีแนวมาบอกให้ฟังอีกนะคะ เรื่องราวของการที่สิไปเรียนรู้แล้วพี่น้องแอดเพนเอ็นมีความสนใจทุกหัวข้อเลยนะคะพี่น้องเรียนรู้เกี่ยวกับแพลตฟอร์มที่จะสร้างรายได้ได้ในโซเชียลบุญแล้วโอ้ยแอดเพนเองไม่รู้จักหรอกพี่น้องคงจักตั้งแต่นี่ละ YouTube นี่ละนะคะพี่น้องว่านี่มีรายได้จากทางอื่นนะคะ วิธีการใช้แพลตฟอร์มหลังบ้านของแพลตฟอร์มที่สร้างรายได้นั่นดิโอ้ยมีแต่แนวโมโหทั้งนั้นเลยดิพี่น้องเทคนิคการเพิ่มผู้ติดตาม อะไรอีกเทคนิคการทำคลิปนะคะ ให้ดึงดูดน่าติดตามโอ้ยมีแต่หัวข้อเด็ดๆเลยเนาะพี่น้องเนาะเทคนิคการตัดต่อนะคะพี่น้องใส่เอฟเฟกต์ง่ายๆจากมือถือนั่นแนวโมโหทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้องโอ้ยไอ้เพชรสีแดงหูหลายแนวบักคักนะคะพี่น้องสิทธิพิเศษในการถ่ายโซเชียลเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพง นั่นเพื่อให้โอกาสเนาะพี่น้องเนาะสิได้ไปถ่ายหนังห่านก็ได้ประมาณนั้นนะคะหรือว่าถ่ายที่เวลาเพิ่น เฮ็ดกิจกรรมก็สามารถไปถ่ายได้เวิร์กช็อปแล้วก็มีเวิร์กช็อปเรียนรู้เชิงปฏิบัติการเพื่อจะสามารถนำไปใช้ได้โอ้ยบาทนี่ล่ะแอดเพนสิได้ถ่ายเจ้าของนำ จริงๆแอดเพนบ้านนี่เคยถ่ายเจ้าของจะเขื่อได้พี่น้องนะคะบ่กล้าเดี๋ยวต้องไปเอาแรงบันดาลใจก่อนแม่นบ่คะ เรียนจบหลักสูตรแล้วทางเรายังจะติดตามผลงานและให้คำแนะนำเพื่อไปปรับใช้ หลังจากการเรียนการสอนโว้ยบ่ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะนี่คือสิ่งที่บอสโจเพิ่นสิมอบให้กับ สู่ผู้สู่คนนะคะถือว่าเป็นโอกาสนะคะพี่น้องเวลาเพิ่นก็บ่มีเด้ช่วงนี้ที่เพิ่นมีเวลาเพราะว่าหยังรู้บ่เพราะว่าค่ายอ้อ สะดุดนิดหน่อยนะคะเปลี่ยนผู้จัดการเปลี่ยนผู้กำกับ ถ้าบ่สั่นสิบ่มีคอร์สนี้เกิดขึ้นเลยนะคะ พี่น้องจักสิยามใดนะคะ จบจากสองคอร์สนี้แล้วนะคะ พี่น้องก็บ่รู้ว่ายามใดบาดนี้นะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสนะคะแอดเพนเองก็เลยต้องรีบคว้านะคะพี่น้อง เพราะว่านาสิเป็นปิดฤดูกาลหน้าหรือจังใดยังไงนะคะยาวอีกเป็นปีเลยทีเดียวนะคะ หลายคนหลายท่านเขามารับชมเนาะพี่น้องเนาะนี่คือสำหรับคลิปนี้ไอเพนเองมีความชื่นชม มีความ ดีอกดีใจว่าเจ้าของได้จองไว้แล้วแล้วก็พี่น้องไอเพนสิได้ไปเรียนแล้วเด้อพี่น้องเด้อเอาร่วมแสดงความคิดเห็นสำหรับคอร์สนี้นะคะ และแน่นอนที่สุดอีหลาน้อยก็จะไปนะคะ พี่น้องอีหลาน้อยกับ แม่หน่อยพ่อเอกนะคะบอสโจเพิ่นจะให้ไปเป็นแรงบันดาลใจสำหรับพ่อเอกเป็นคนเบาหน่อยนะคะ เมื่อลูกสาวไปพ่อกับแม่ก็ต้องไปนำแม่นว่าพี่น้องอีหลาน้อยสิได้แม่แอดเพนเองสิได้พบพ่อกันกับอีหลาน้อย พบพ่อกันกับบอสโจนะคะ พี่น้องพร้อมกันเลยนะคะ พี่น้องสุดๆไปเลยนะคะ ถือว่า ร่วมแสดงความยินดีกับแอดเพนกันแล้วกันนะคะ ท่านใดที่อยากจะแสดงความคิดเห็นอันใดจังใดนะคะ บอก เขามาในคอมเมนต์นี้เลยนะคะ พี่น้องจะได้พ้ออีหลาน้อยพร้อมเด้นะคะ พี่น้องถ่ายคลิปเด้อพี่น้อง ฟังเบิงไปเบิงฮอดจนถึงถ่ายคลิปเด้อบอสโจกับอีหลาน้อยได้ฝากช่องให้กับแอดเพนขอบคุณหลายๆในความกรุณาของเพิ่นนะคะ ท่านใดที่เขามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องเพชรแสงตะวัน ABJ เด้อพี่น้องเด้อเฮงๆปังๆสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี ABJ ห้อยท้ายก็ต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย คนติดตามให้แล้ว
มาจาก เพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด100,000 subscribe เร็วๆ